สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้กลับมาอยู่กับ Slam Dunk Mobile นะ หรือเกม Slam Dunk มือถือนั่นเอง วันนี้เป็นวันพุธที่มีอัปเดตทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับ Slam Dunk ก็นี่ครับฮาเซกาวะร่าง Advanced หรือร่าง2ที่เรียกกันเนี่ยเข้ามาแล้วนะ เข้ามาเป็นการ์ด Advanced แล้วเมื่อวานผมทำคลิปไปแล้ว ว่ามันมีท่าอะไรบ้าง มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้าง เริ่มจากร้านค้าก่อน ร้านค้าก่อน ร้านค้านี่นะ ขายนี่ครับพลุ Luxury Box หรือ ไอตัวจุดพลุดอกไม้ไฟนี่แหละ ซึ่งมันจะมีขายเป็นเพชรด้วยนะครับ ซึ่งซื้อได้เนี่ยวันละนะ วันละ10ชิ้นหรือ500เพชร ก็จะประหยัดไปได้ สำหรับใครที่อยากจะประหยัด นะอยากจะประหยัด แล้วก็มี ฮาเซกาวะ ให้ซื้อวันละ10ชิ้นแต่1ชิ้นได้10ได้2ใบแปลว่าได้20ใบถูกไหม ก็โอ้ลด 60% เลยนะก็คือปกติบัตรเขา150ไง150คูปอง ก็อันนี้ก็เหลือ160ได้2ใบแถมไอ้บัตรฝึกสีฟ้าด้วยก็แล้วแต่นะจะไปซื้อก็ได้ ส่วนในผู้จุดดอกไม้ไฟเนี่ย30ซื้อแบบวันละเป็นแพ็ค10ลด 58% เหลือ200ก็ไปดูเอาเองว่าสะดวกไหนผมว่าซื้อรายวันประหยัดแน่ใช้เพชรเนี่ย นะ10ครั้งเนี่ย5,000เพชร จุดได้เป็น100ครั้งเลยอ่ะแล้วก็ซื้อคูปองนิดหน่อยก็ได้เหมือนกันอ่ะผมซื้อเลยดีกว่า นะผมซื้อเลยดีกว่าประหยัดดีนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดกันแล้วก็อันนี้ซื้อรายวันลด 58% อันนี้ต้องซื้ออยู่แล้วเนาะ ซื้ออยู่แล้ว ได้มา10ชิ้นเป็น20ชิ้นละต่อวันอันนี้ เดี๋ยวถ้าจะจุดวันแรกเอาในวันก็จัดไปโอ้แต่ว่ามันมีของอย่างอื่นด้วยมีลูกบอลโชโยที่โอ้โหแต่ซวยจัดต้องสุ่มใช้เพชรก็ได้ สุ่มเพื่อเอาลูกบอลมันจะได้ไม่ลายตาบางทีสนามมันต้องการบอลสีเขียวผมมีแล้วอันนี้ผมข้าม อันนี้ชุดแต่งสนาม ย้อนหลังต้นซากุระอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยโอ้ยผมว่าอันนี้เปลืองนะแต่ใครจะซื้อก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็ พวก ของอื่นๆเหมือนเดิม นะ บัตรฮาเซ ใช้บัตรแดงซื้อของสายฟรีนะได้วันละ10แล้วก็เนี่ย150ปองถ้าจะซื้อนะครับซึ่งผมก็เดี๋ยว แนะนำให้เก็บรายวันไปถ้าจะประหยัด ทีนี้ ได้ดอกไม้ไฟมาละ ไปดูก่อนจะไปจุดดอกไม้ไฟไปดูก่อนว่ามีภารกิจอะไรบ้างนะทุกคนที่จะช่วย save เงินเราได้ อันนี้ล็อกกิจกรรม login นะครับก็ไม่มีอะไร โอ้ อันนี้เป็นกิจกรรม New Season นะซีซั่นฉลองซีซั่นใหม่ทุกคน มีโอกาสสุ่มได้จุดดอกไม้ไฟของฮาเซกาวะด้วยซึ่ง วันหนึ่งเนี่ยถ้าเล่นเนี่ยนะมันจะได้ drop อันนี้มา ต่อเกมนะครับได้แค่วันละ5กล่องแล้วก็ถ้าเล่นชนะ3เกมต่อวันเนี่ยได้มาอีก4กล่องรวมเป็นได้วันละ9ชิ้นเราจะได้พลุฟรีก็ได้นะทุกคนก็ผมคิดว่าสายฟรีน่าจะได้เรื่อยๆนี่ครับ แล้วถ้าเราฮาเซกาวะไปทำแต้ม12แต้มก็ได้มาอีก1บล็อก6ครั้งได้มาอีก1ใช้ ulti 6ครั้งก็ได้มาอีก1รายวันเลยแล้วก็ถ้าเล่น3เกมด้วยฮาเซกาวะก็ได้มาอีก2โอ้รายวันได้มาอีก5แป๊บเดียวผมว่าก็ได้แล้ว แป๊บเดียวก็ได้ฮาเซกาวะแล้วสายฟรีเลย นะเนี่ยอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเล่นกับ หมดแรงเนาะ กับเพื่อน login ก็ได้อีกเนี่ยเอ้า ผมว่ามันได้มันแจกเยอะนะครับทุกคนมันแจกเยอะแล้วก็ผมว่าฮาเซกาวะนี่สายฟรีได้แน่นอนนะมองมาขนาดนี้ แล้วก็มีกิจกรรมเติมตังค์อีกซึ่งผมก็ <laughs> เติมไปแล้วนะครับเติมไปแล้ว ก็ เติมคุณก็จะได้รับเนี่ยครับ พลุดอกไม้ไฟเรื่อยๆอีก5ชิ้น นะ แล้วก็พวกรูนต่างๆเนี่ยบัตรฝึกเห็นไหม บัตรฝึกนี่ก็เพชรนะมีเพชรด้วยได้เพชรคืนมาหน่อยๆ ถ้าใครเติมอีกให้ครบ 6,000 เนี่ยก็ให้พวก 6,000 คูปองก็จะได้นี่ครับบัตรฝึก100ชิ้นเอาไว้เผื่อปั้นซากุระงิร่าง แอดวานซ์ลูโคว่าร่าง แอดว้านเทสึยะอะไรพวกร่าง แอดวานทั้งหลายจินร่าง แอดวานอะไรเงี้ย มันก็จะมีต้องใช้อันนี้ด้วยนะก็มีฉายาอะไรอย่างงี้ แล้วก็ที่สำคัญ ลูคาว่า มาให้แลกแล้วนะครับเป็นแบบเพชรนะทุกคน เจ๋ง กิจกรรมค่อนข้างดีแล้วก็มีนี่นะครับของมาใหม่ให้ซื้อบัตรลูคาว่าด้วยแต่ว่ามันมีเสื้อ โทคุด้วยแต่ผมซื้อไปละนะ เข้าไปดูดอกไม้ไฟกันดอกไม้ไฟก็โหตอนนี้เวลา4 โมงนะที่ผมอัดคลิปเนี้ย คือ คนซัดกันหมดแล้วอ่ะเนี่ยครับ ของซัดกันครบ 30,000 แล้วนะครับก็ได้บัตรฝึกมามากมายนะทุกคนแจกฟรีกันไปรับกันได้เลย นะ เรามาดูโอ้โหผมเกลียดดอกไม้ไฟมากไอเนี่ยมันลอยเทงเต้ง รางวัลเนี่ยมีทั้งหมด2ชุดดอกไม้ไฟนะครับก็มีแจกพวกของแต่งสนามอะไรแบบนี้ด้วยนะแต่ฮาเซกาวะเนี่ยอยู่ตั้งแต่หน้าแรกมี120พลุ จุดได้120พลุซึ่งมีทั้งบัตรขยายแอดวานซ์แล้วก็มีบัตรฝึกอีก5ใบด้วยนะครับทุกคน แต่คือขวดน้ำดื่มเพื่อสุขภาพใส่มาตั้ง25อันก็ <laughs> ตามเดี๋ยวผมจะสุ่มอันนี้ให้เสร็จอะเพื่อที่ทุกคนจะได้รู้ว่ามันได้ยากหรือเปล่าจุดเลยแล้วกันเนาะ จุดเลยแล้วกันอันนี้ก็เลือกส่งพรได้นะครับ Slam Dunk UDN I want to play basketball ผมอยากเล่นบาสครับอาจารย์มิซี่ได้กล่าวเอาไว้จุดพลุเลยแล้วกันครับ10 ครั้ง ถ้าจุดพลุใหญ่จะเป็นพลุข้างหลังแบบสวยงามนะครับซึ่ง ผมก็เริ่มเบื่อไอ้กิจกรรมจุดพลุแล้วแล้วก็เปิดออกมามี อะไรก็ไม่รู้เรือเกลือครับช่างมันนะเปิดเลยยังไงเราจะเอาวันแรกอยู่แล้วนะครับไป จุดที่2ก็ไม่มีอะไรครับ ซึ่งมาถึงจุดนี้ก็ <laughs> ไม่มีแล้วเข้าใจปะมันไม่มีบัตรลดให้ผมแล้วถ้าผมไม่ซื้อรายวันแต่ถ้าผมซื้อผมก็ไม่ได้ ผมอยากเล่นร่างแอดวานซ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็ จัดเลยแล้วกันนะครับ อีก34เพราะตอนนี้ผมมีอยู่6จัดไปอีก 1,020 คูปองกันเลยนะครับไป จะได้มาอีก40ผมว่าผมจะหลับหูหลับตาซื้อฮาเซกาวะอันนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับบัตรฮาเซกาวะกับบัตรฝึกอันนี้เพื่อที่จะได้ไปปั้นให้ทุกคนดู ได้ทันท่วงที นะ ไปต่อเลยครับจุดพลุกันต่ออีก40 ครั้ง ไป รอบนี้มาก็มีแต่รูนนะครับไปต่อ ก็ยังไม่ได้ผมว่าแรกๆไม่ต้องไปสนใจอ่ะจุดไปเถอะ เอ้าได้บัตรฝึกฮาเซมาอีกหนึ่ง ไปต่อครับทุกคนไม่เป็นการเสียเวลา จุดไปแล้วก็ขาดอีก60 ชิ้นผมว่าผมดวงไม่ค่อยดีหรอกนะซื้อไปอีก30 900ปองนี่เสียไป 2,000 กว่าปองแล้วนะใช่ป่ะ จุดเลยมันไม่สวยไม่อยากดูฉากหลังอะผมไม่ชอบฉากหลังเลยอะนะต้องทำให้มันดีๆแบบเลือกได้ว่าจะปิดเปิดนะครับแล้วเปิดมาก็ยังไม่มีอะไร นะ40 ชิ้นสุดท้ายได้แต่เขาเรียกว่ากระจกนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมขาดอีก40 ชิ้นไอ้30 ชิ้นผมว่า ซื้อทีละ10ไปอีก300ปองไป บัตรฝึกฮาเซกาวะเด้า <laughs> ได้แล้วดิ ได้มาแล้วอ่ะครับทุกคน ถ่ายรูปไว้ก่อน อ้าว ขาดบัตรฝึกอีก3รูนก็ได้ครบแล้ว บัตรฝึกนี่ก็ของสายฟรีก็ซื้อได้อ้าว ไม่ต้องรีบ reset ด้วยเพราะเดี๋ยวก็ได้บัตรฝึกอีก อ้าว สบายทีนี้ ไม่ทุกคนคือทุกคนไม่ต้องรีบทุ่มซื้อแต่ว่าเพราะว่า เนี่ย อันไหนอ่ะ นี่ก็มีสิทธิ์ได้เล่นวันหนึ่งได้อีก9กล่องมาสุ่มถูกป่ะ เอาฮาเซกาวะไปเล่นก็ทำแต้มทำอะไรก็ได้มาจุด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 วันละ5เนี่ย8วันเอ้ย7อาทิตย์หนึ่ง5เมื่อกี้อาจจะได้เป็น6แล้วก็อะไรอีกอะ login ก็ได้อีกอ้าววันละเกือบ10อ่ะ วันละเกือบ10 7วันก็70นะถูกป่ะ แล้วไปซื้อรายวันใช้เพชรซื้อได้อีกโอ้ทุกคนพอเลย พอเลย มันจบแล้วนะครับ ดูดิ <laughs> มันจบแล้วนะครับ มันจบแล้วอ่ะ นะ ก็ไม่ต้องล้างตู้แล้วครับ เอาเงินไปซื้อนี่ดีกว่าเนี่ยคูปองเอ้ยเอาไปซื้อไอ้รูนเนี่ยดีกว่า เนี่ย 50% เนี่ย เอามาปั้นรูนอะไรอย่างนี้ดีกว่า นะ แล้วก็รอซื้อรายวันเปิดฮาเซกาวะจะได้พอ100แล้วก็รายวันก็มีบัตรอันนี้ให้ซื้ออีก โอเคทุกคนก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มาแบบงงๆแล้วปกติผมดวงไม่ค่อยดีครับนี่ไม่ต้องล้างตู้เฉยแล้วได้มาแล้วนะครับ Completed Training เรียบร้อยนะปลดล็อกฮาเซกาวะร่าง แอดวานซ์ แล้วนะครับ นะ ก็ ยอดไปเลยนะครับทุกคนไปอัพกันดีกว่าคลิปนี้ยาวนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก นะอัพให้ทุกคนดูว่าผมมีคูปอง มีผมจะอัพ skill อะไรบ้างดีอันนี้เป็น skill บล็อกใช่ป่ะซึ่งมันจำเป็นอยู่แล้วอะ skill บล็อกอะเนี่ยเพิ่มการระยะการบล็อก3แต้มยังไงก็ต้องอัพก่อนเลยถูกป่ะ เผื่อจำเป็นต้องไปบล็อกไกลๆอัพก่อนเลยผมว่าสำคัญนะตัวนี้เป็นตัวเกมรับ skill เกมรับยังไงก็ต้องอัพก่อนเลยนะซึ่งพวกบล็อกต่างๆอัพไปก่อนเลยครับ มาดูอันนี้ skill นี้ อันนี้บล็อกเราวิ่งเร็วโอ้ย สำคัญมากสำคัญมากบล็อกเราวิ่งเก็บบอล สำคัญมากสำคัญมาก อัพก่อนเลยไม่คิดเลยครับ แล้วก็นี้นี่เพิ่ม ถ้าหากว่าเขา วิ่งลงพื้นเนี่ยจะเพิ่มระยะการบล็อกนะ ก็ เวลาที่บล็อกท่านี้เสร็จอะนะถ้าหากว่าเขา landing อะคือเขาตกลงไปที่พื้นเขาจะบล็อกต่อได้แบบ เพิ่มเลยนะแล้วนี่ก็เป็น skill โค้งบล็อก ไม่อัพไม่ได้หรอกทุกคนบล็อกทางโค้ง นะต้องอัพแล้วก็อันนี้เป็น skill แบบว่า รับบอลใกล้ได้มากขึ้นอันนี้สำคัญเพราะว่าเคยเห็นไหมเวลาเพื่อนส่งใกล้ๆ skill ไม่ทำงานก็อัพไปก่อนเลย นะอันนี้ถอยหลังยิงเร็วขึ้นก็ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้นะ ไปอัพที่มันมีประโยชน์กับเกมรับก่อนก็ได้ นี่ ถ้าเซกวะกันได้ถึง5แต้มนะตบคนได้ก็ cooldown skill วิ่งลดลง ซึ่งอันเนี้ยถ้าอัพไปเนี่ยเห็นไหมมันจะมีวิ่งผ่านคนได้ วิ่งเวลาไม่มีบอลอะไรเงี้ย ก็จะเร็วขึ้นเดี๋ยวเข้ามาดู นี่ skill ตัดบอลที่ทุกคน รำคาญนะครับ อุ้ย ใช้บัตรฝึกด้วยเหรอ เนี่ย skill ตัดบอลครับ บังแล้วตบ skill shoot อัพไปก่อนเลย นะครับ skill ยิงเร็วนี่ เขาบอกว่าถ้า shoot ครั้งต่อไปเนี่ยถ้าหากว่า ถ้าคุณยิงลูกแรกเราไม่ลงนะ skill ลูกต่อไปยิงแม่นขึ้นอีก 5% สายยิงซ้ำนั่นเองนะ ใครไม่เข้าใจมันสายยิงซ้ำ ไอ้นี่ก็ต้องมี skill ดึกดึกเนี่ย skill ยึกแล้วยิงเนี่ย <laughs> skill ยึกแล้วยิงครับ เฮ้ยผมว่า ผมอยากได้ skill นี้เลย skill ยึกแล้วยิงอ่ะ ultimate เนี่ยก็ ไม่มีอะไรนะถ้าหากว่าเขาบล็อกได้นี่นะด้วย ultimate อ่ะเดี๋ยวจะได้ skill คืนมานี้แนะนำว่าให้อัพกันไปก่อน อันนี้เป็นท่าตบหลอกเสร็จตบไกลนะอันนี้ก็ถ้าไม่ซีเรียสก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้ ใช่ป่ะ ผมว่า skill ตัดบอลก็ดีนะ skill ตัดบอลก็ดีนะ เดี๋ยวค่อยดูกันว่าจะอัพอะไรคือผมรู้สึกว่า ถ้ายึกชูดอ่ะน่าจะจำเป็นมากอ่ะในการหลอกให้ตัวเองไม่โดนตบอ่ะครับ ผมคิดว่าผมจะอัพท่านี้ก่อนแล้วมันเหลือบัตรอีก3ใบ เหลือบัตรอีก3ใบผมคิดว่า ผมไปซัดอันนี้ให้ครบเลยดีกว่านะ เพราะว่าผมเหลือตรงนี้อยู่3ใบพอดีก่อนจะ reset ผมว่าผมโอเค ผมซื้อ เลย3ใบโอ้โหไม่ได้สักใบเลยก็ โอ้ย ซื้อทีละ3แล้วกัน ไม่คือมันมีของฟรีเยอะไงก็ไม่รู้จะรีบเปิดไปทำไมครับแล้วผมรำคาญภูข้างหลังมันปิดได้ไหมไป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  โอ้โหออกยากจังเลย ซื้ออีก3ไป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 หนึ่งโอ้โหไม่ออกเลยไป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 5ชิ้นสุดท้ายแล้วโอ้โห ล้างไหมเนี่ยผมว่าล้างเชื่อป่ะ ซื้อ3มาล้างแน่ เฮ้ยมา1มาอีก2ต่อเนื่องมาอีกหนึ่งมาอีกอันหนึ่งมาอีกอันโอ้โห ต้องล้างอยู่ดีครับ ต้องล้างอยู่ดีดีจะได้พาคนดูไปดูไอ้นี่ว่าตู้ข้างหลังมันมีอะไร reset เลย อีก10ใบอยู่นี้ทุกคน กระจกฟ้ากระจกม่วง และนี้คืออะไรอ่ะบัตรแต่งสนามให้เลือกคะแนน1เหรอ โอ้ยอยู่ตรงนี้อีก10ใบทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาซื้อรายวันก็แล้วกันนะ ไอ้10ใบนี้ แต่อันเนี้ยที่ผมรีบมาซื้อให้ทุกคนดูก่อนเนี่ยเพราะว่าโอ้โหนี่คูปองเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ 2,000 กว่าคูปองเหรอตอนแรกผมมีเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะคลิปตอนต้นแล้วกันนะผมว่าผมมีตั้ง 6,000 ไม่ใช่เหรอ ทำไมมันก็ลดเยอะเหมือนกันนะคูปองเนี่ย
任せてくれ。
มา อัพเลย ผมอยากได้นี้ ก็เลยซื้อเลยครับ อยากได้ skill นี้ ถ้าทำท่าจะยิงแล้วถอยแล้วยิงผมว่ามันหลอกได้ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำ3 2แต้มเนี่ยนะผมว่านี้ดี อัพไปแค่นี้ก่อนพรเท่าไหร่พรเท่าไหร่ เดี๋ยวเราอัพทุกวันนะอัพทุกวันตอนนี้ได้52นะพร เดี๋ยวอัพทุกวันเลยเพราะว่ามันมีของสายฟรีให้เลือกเยอะ ทีนี้ทุกคนก็จะได้ของฟรีจากการอัพครบ 50% ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเล่นแล้วก็ได้พุมาอีกนะทุกคนเดี๋ยวผมอัพครบ 75% เมื่อไหร่ก็จะได้เพชรฟรีอีก โอเค นี่แหละคลิปนี้ก็อาจจะขอโทษที่ยาวหน่อยแต่มันได้ feel อัดสดไงใช่ไหมทุกคนก็จะได้ดูเหมือนแบบดูผมเล่นสดๆจริงๆนะก็15 นาทีกว่าต้องขออภัยที่คลิปยาวไปนิดนึงแต่ขอบคุณที่ดูนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเล่นของฮาเซกาวะจะเป็นยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนคลิปนี้ไปครับ